โบ้คุณเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกนะฮะ บทบาทอีกบทบาทหนึ่งที่ได้รับมอบหมายตอนนี้ก็คือเป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจในการตรวจสอบและติดตามผู้ค้าสลากเกินราคาฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งของคณะกรรมการแก้ไขปัญหาผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการขายสลากเกินราคาเนี่ยนะครับวันนี้ประชุมกันหลังประชุมคุณเสกสกลเปิดเผยว่าที่ประชุมมีมติ แต่งตั้งผู้ช่วยผบตรพลตำรวจโทประจวบวงสุข ในฐานะรองหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมไปจัดการกับยี่ปัวซาปัว
ค่ะ
ที่รวบรวมโควต้าหวยนะเอาไปขายจนมันแพงอ่ะ
ขายช่วงไง
อ่าวิธีการคือยังไงนะวิธีการก็คือจากกรณีศึกษาที่เมืองเลยจำข่าวได้ไหมที่เขาไปตรวจเจอที่ไปรษณีย์
จำได้ค่ะ สวมสิทธิ์บ้างอะไรบ้าง
เอาไปรวมเพื่อที่จะเอาไปขายต่อนะ ตอนนี้มีข้อมูลผู้ค้าสลากรายใหญ่อยู่ในมือ
ค่ะ
นะแล้วหากลงพื้นที่จับกุมเนี่ยก็จะทำก็จะถูกยึดโควต้าไปนะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นจะเข้าไปจัดการเรื่องนี้ โดยตั้งเป้าก็คือสี่สิบไปรษณีย์ ไม่ขอบอกว่าไปที่ไหน
คือตำรวจเนี่ยจะไปที่ไปรษณีย์แล้วก็จะไปจับไอ้คนที่จะแบบเป็นผู้ขายช่วงรายใหญ่เนี่ย
อ่า ครับ
แล้วไม่บอกนะว่า สี่สิบ ที่เนี่ยคือที่ไหนบ้าง
ที่ไปรษณีย์
ใช่
เอาละเหมือนที่เลยไงใช่ไหม
คุณแรมโบ้บอกว่าถ้าทำครั้งแรกทำครั้งที่สองครั้งที่สามคนพวกนี้ก็จะเข็ด
คือปกติเขาจะได้ได้หวยมาก็จะให้ส่งทางไปรษณีย์ไป
ใช
แต่พวก่นี้ก็จะนัดนัดกันว่าที่ไปรษณีย์เนี่ยเป็นจุดรวมของแล้วก็ส่งต่อไปให้คนที่ไม่รับโควต้า
ค่ะ ค่ะ
พฤติการเป็นแบบนี้
อืม
ก็เลยเอาละไปรษณีย์เนี่ยจะไปรอไปดักใช่ไหม
สี่สิบ ที่
ภาษาอีสานเรียกไปจอบไปจอบ
จอบแปลว่าอะไรคะ
ไปจอบก็คือไปดัก
อ๋อไปดัก
ไม่ให้รู้ตัวอันนี้คุณเสกสกลอัตถาวงศ์พักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามีความคืบหน้าหลายเรื่อง
ค่ะ